ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับอนุมัติท้องถิ่นซื้อวัคซีนเพิ่มนะครับยืนยันจัดการวัคซีนทั่วถึงและเป็นธรรมด้านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมคณะทีมสาธารณสุขก็ลงตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ศาลาประชาคมอ่าวอุดมครับ คุณภัครธรเทียนชัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเยี่ยมชมศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ศาลาประชาคมอ่าวอุดมจังหวัดชลบุรีโดยบริษัทไทยออยล์ครับเข้าร่วมสนับสนุนระบบบริหารและจัดการศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แห่งนี้ เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครแหลมฉบังและศรีราชาได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้โครงการส่งพลังงานสร้างพลังใจเพื่อสนับสนุนการทำงานเชิงรุกขับเคลื่อนการกระจายวัคซีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้นะครับศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ศาลาประชาคมอ่าวอุดมที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของหลายภาคส่วนในพื้นที่ทั้งกระทรวงมหาดไทยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเทศบาลนครแหลมฉบังและโรงพยาบาลแหลมฉบังที่จะทำให้คนไทยทุกคนผ่านพ้นวิกฤตได้อย่างราบรื่นและสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขในเร็ววันนี้ ขณะที่คุณไมตรีไตรติลานันท์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้ครับที่ประชุมมีมตินะฮะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ดังนี้นะครับอบจ.ฉะเชิงเทราครับจำนวน หนึ่งแสน โดส เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา สองหมื่น โดส เทศบาลตำบลเทพราชนะครับ หกพัน โดสแล้วก็เทศบาลตำบลลาดขวางอีก สองพัน โดส ทั้งนี้จังหวัดฉะเชิงเทราครับมีความพร้อมในการบริหารจัดการวัคซีนทั้งบุคลากรและสถานที่และก็การจัดและการจัดหาจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในครั้งนี้จะช่วยลดการแพร่ระบาด และก็จะมีการบริหารจัดการวัคซีนให้เป็นไปอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมเพื่อชาวฉะเชิงเทรา